ครับท่านผู้ชมขึ้นภาพกันให้เห็นเลยนะครับ กับนักร้องคนนี้เพราะว่าก็มีเสียงเรียกร้องมาว่าให้พูดถึงประวัตินักร้องคนนี้ คนนั้นไม่ใช่ใครเลยก็คือศรคีรี ศรีประจวบ ซึ่งหลายคนก็อยากให้แอดมินได้พูดถึงประวัติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นยังคาใจอยู่ก็คือว่าการตายของศรคีรี ศรีประจวบ ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้เสียชีวิต แต่ว่ามันก็มีการพูดถึงว่าการเสียชีวิตนั้นกลายเป็นปริศนาอยู่ว่าเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุจริงหรือไม่ หรือทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าศรคีรี ศรีประจวบนั้นเคยพัวพันกับการตายของบุคคลคนหนึ่งทำให้ศรคีรี ศรีประจวบนั้นตกต่ำลงไปในขณะหนึ่ง แล้วกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งโด่งดังขึ้นมา แต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้น ทำให้กลายเป็นปริศนาว่าจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือมีใบสั่งฆ่า พูดกันแบบตรงๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็ต้องมาพูดถึงนักร้องที่เรียกกันว่าโด่งดังมากๆ เพลงของเขานี้ต้องยอมรับว่าดังทุกเพลงในขณะนั้น เสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขา ที่เรียกว่าร้องแล้วกินใจแฟนเพลงที่ฟังในแต่ละเพลง กับศรคีรี ศรีประจวบคนนี้ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าที่มาที่ไปประวัติต่างๆของศรคีรี ศรีประจวบเป็นอย่างไรกันบ้าง ฟังกันได้นะครับ ศรคีรี ศรีประจวบนั้นเป็นคนที่เกิดที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โดยเกิดวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ชื่อจริงๆก็คือสอนชัย หรือน้อย น้อยคือชื่อเล่นนะครับ นามสกุลก็ทองประสงค์ เรียนจบชั้นป สี่ ที่โรงเรียนพรหมสวัสดิ์สาทร จบมาก็ช่วยแม่ปาดตาลมะพร้าว เรียกกันว่าปีนต้นตาลอยู่ทุกวัน ปีนกันอยู่ตลอด ปีนไปแล้วก็ พักเหนื่อยบนยอดตาลก็ร้องเพลงฝึกร้องไป พอหายเหนื่อยก็ทำงานต่อ เรียกกันว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงคนหนึ่งเลย เพลงที่ร้องนั้นก็หลายคนนะครับ แต่ที่ร้องอยู่เป็นประจำก็คือเพลงของคำรณสัมปุญญานนท์ เสือสำนึกบาปชายสามโบสถ์ เรียกว่าศรคีรี ศรีประจวบนั้นชอบร้องเป็นอย่างยิ่ง แล้วใจจริงนั้นอยากเป็นนักร้องมากๆเลยในขณะนั้น พยายามจะเป็นนักร้องให้ได้ เรียกกันว่าวงดนตรีของครูพยงมุกดาเนี่ยมาแสดงใกล้บ้าน ก็จะไปสมัครแล้วก็ร้องเพลงให้ครูพยงมุกดาฟัง ครูพยงก็บอกว่าไปหัดร้องมาใหม่ ก็พยายามอยู่ สองสาม ครั้งก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยต้องเลิกที่จะคิดอยากจะร้องเพลง พออายุได้ ยี่สิบ ปี ก็เลยไปบวชอยู่พรรษาหนึ่งพอครบพรรษาก็สึกออกมาพ่อแม่ก็ไปซื้อไร่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เลยทำไร่อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แน่นอนนะครับไร่ที่ประจวบนั้นก็ไร่สับปะรดนี่แหละเป็นที่ขึ้นชื่อว่ามีสับปะรดเยอะที่สุดแต่ด้วยความที่อยากจะร้องเพลงเนี่ยอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยศรคีรีก็เลยกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งโดยการเข้าประกวดตามงานวัดแล้วที่สำคัญก็คือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จคือคว้ารางวัลมากมายต่อมาเพื่อนชื่อพยงวงสัมพันธ์ก็มาชวนให้อยู่ร่วมวงซึ่งพยงก็ได้เช่าเครื่องดนตรีต่างๆแล้วก็จ้างครูดนตรีจากค่ายธนรัตน์ซึ่งเป็นค่ายทหารนะครับถ้าใครรู้จักอยู่ที่ปราณบุรีเรียกกันว่าจ้างครูนั้นมาสอนเลยตอนแรกเนี่ยจะร้องเพื่อความสนุกสนานในหมู่บ้าน แต่เมื่อคนรู้จักขึ้นก็เลยตั้งเป็นวงรวมดาววัยรุ่นแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นรวมดาวเมืองปราณมารับงานแสดงทั่วไปโดยไม่คิดเงินทองตอนนั้นศรคีรีศรีประจวบก็เลยร้องเพลงแบบที่เรียกกันว่าร้องกันแบบรำวงใช้ชื่อว่าพนมน้อยเพราะว่าตัวเองนั้นร้องเพลงของพนมนพพรแล้วก็ศักดิ์ชายวันชัยครั้นไปแสดงงานปีใหม่ของจังหวัดเนี่ยตอนนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชื่อประหยัดสมานมิตรก็ได้ฟังเสียงเมื่อเห็นหน้าแล้วก็ชอบพอก็เลยบอกว่าอ่ะมาร้องดีมากเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ดีกว่าอยู่ที่นี่ก็ตั้งชื่อไปเลยว่าศรคีรีศรีประจวบจากนั้นมาศรคีรีศรีประจวบนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้บ้านคือวิจิตรเลิกศิลป์วิทยาก็เลยทำให้วงนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นมีงานมากขึ้นก็เลยพากันเข้ากรุงเทพเช่ารายการวิทยุยานเกราะจากคุณจำรัดวิภาตวัฒน์วิ่งล่องกรุงเทพประจวบบ่อยๆเนี่ยก็เลยได้พบกับเพลินพนาวันซึ่งเพลินพนาวันเนี่ยได้พาไปพบกับครูไพบูลย์บุตรขันนี่แหละคือที่มาที่ไป ที่ทำให้ศรคีรีศรีประจวบดังขึ้นมาแต่ว่าตอนที่ศรคีรีศรีประจวบไปพบครูไพบูลย์บุตรขันแล้วก็ขอเพลงที่จะร้องนั้นครูก็มีนักร้องดังอยู่แล้วคือรุ่งเพชรแหลมสิงห์ซึ่งเป็นลูกศิษย์อยู่ในขณะนั้นศรคีรีศรีประจวบจะร้องเพลงในแนวแบบรุ่งเพชรแหลมสิงห์ครูไพบูลย์ก็เลยไม่ให้ก็เลยต้องเที่ยวมาเที่ยวไปอยู่สักพักหนึ่งหลายครั้งจนกระทั่งครูไพบูลย์นั้นใจอ่อนก็เลยว่าอ่ะเอาเพลงไปละกันก็เลยแต่งเพลงให้เพลงหนึ่งคือเพลงน้ำท่วมตอนที่บันทึกเสียงเพลงน้ำท่วมนี้ตอนนั้นเกิดน้ำท่วมที่ประจวบคีรีขันธ์อย่างมากไร่สับปะรดต่างๆนั้นน้ำท่วมเสียหายมากมายครูก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมารวมกระทั่งแต่งให้อีกสามเพลงคือบุพเพสันนิวาสแม่ค้าตาคมแล้วก็วาสนาพี่น้อยการบันทึกเสียงชุดแรกนั้นมีทั้งหมดหกเพลง เช่นน้ำท่วมบุพเพสันนิวาสวาสนาพี่น้อยแม่ค้าตาคมพอหรือยัง และก็บางช้างต้องยอมรับว่าเพลงพวกนี้ถ้าใครได้ฟังแล้วเป็นเพลงดังจริงๆแต่ถามว่าแอดมินชอบเพลงไหนก็ต้องบอกว่าเพลงแม่ค้าตาคมนี่แหละ และหกเพลงนี้แหละทำให้ชีวิตของศรคีรีศรีประจวบเปลี่ยนจากนักร้องเพลงรำวงมาเป็นนักร้องเพลงหวานโดยสมบูรณ์เลย และพอเพลงออกไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายตอนนั้นศรคีรีศรีประจวบก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพแต่ว่าไม่ได้นำวงดนตรีมาด้วยจะนำมาแค่ถ้าเกิดว่ามีงานแล้วในครั้งแรกเนี่ยที่ศรคีรีศรีประจวบเปิดการแสดงเนี่ยก็คือแสดงในงานศพของน้องชายครูไพบูลย์บุตรขันที่วัดหลักสี่บางเขนจากนั้นวงก็เริ่มมีงานมากขึ้นในกรุงเทพรวมกระทั่งได้เดินสายไปทั่วประเทศประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็ถือว่าวงดนตรีของศรคีรีศรีประจวบนั้นมีค่าตัวแพงวงหนึ่งเลยทำให้ช่วงนั้นศรคีรีศรีประจวบโด่งดังขึ้นแบบสุดๆแล้วก็ได้มีโอกาสแสดงหนังของครูรังสีทัศนพยัคฆ์เรื่องมนรักจากใจอีกด้วยแต่ว่าชีวิตของศรคีรีศรีประจวบนั้น ก็มีอันที่ผกผันที่ต้องบอกว่าชื่อเสียงนั้นหายไปเฉยๆกับการที่เข้าไปพัวพันกับคดีการตายของวิจิตรเลิกศิลป์วิทยาซึ่งเป็นคนอยู่ใกล้บ้านกันและก็เป็นคนที่สนับสนุนวงดนตรีของศรคีรีในสมัยนั้นและเป็นคนที่พาขึ้นมากรุงเทพเช่ารายการวิทยุต่างๆเรียกกันว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังศรคีรีศรีประจวบทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาคนหนึ่งแต่ว่าตอนหลังนั้นวิจิตรเลิกศิลป์วิทยานั้นก็แยกวงออกไปไปตั้งวงขึ้นมาใหม่ชื่อวงจิตไพบูลย์ทำให้มองว่าเหมือนกับขัดผลประโยชน์กับศรคีรีศรีประจวบเพราะว่าเขาเคยอยู่กันในวงเสร็จแล้วก็แยกวงออกไปตั้งวงใหม่แบบนั้นโดยนายวิจิตรกับคณะกลับมาจากซ้อมร้องเพลงก็มีมือปืนนั้นมายิงใส่กลุ่มนั้นเสียชีวิตรวมสี่คนรวมกระทั่งมีนักร้องประจำวงของจิตไพบูลย์อยู่ที่นั่นด้วยก็เลยกลายเป็นว่าถูกโยงมาว่าศรคีรีศรีประจวบนั้นพัวพันในคดีสังหารนี้ด้วยเพราะว่าเคยอยู่กันมาแต่ว่าศรคีรีศรีประจวบก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันตรงนี้เรียกกันว่าเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาอยู่ในขณะนั้นเพราะว่าการตายนี้มันพัวพันเกี่ยวกับศรคีรีศรีประจวบนักร้องชื่อดังอยู่ด้วยในขณะนั้นและมีการจับมือปืนได้อีกด้วยศรคีรีศรีประจวบก็เลยต้องไปให้ปากคำกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเรียกกันว่าเพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะว่าถึงแม้จะอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตั้งวงดนตรีอย่างที่บอกนะครับว่าวิจิตรเลิศศิลป์วิทยานั้นมีส่วนอยู่ในวงดนตรีในการตั้งวงดนตรีซึ่งศรคีรีศรีประจวบบอกว่าตัวเองนั้นใช้งบประมาณของตัวเองในการตั้งวงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันมากมายและนายวิจิตรนั้นก็แค่มาร่วมงานในวันที่เกิดเหตุตัวเองนั้นแสดงอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ทำให้ชื่อเสียงของศรคีรีศรีประจวบนั้นตกต่ำลงไปในขณะหนึ่งแต่ว่าก็ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งโดยการที่ มีเพลงออกมาคือเพลงตะวันรอนที่หนองหานอยากรู้ใจเธอรักแล้งเดือนห้าลานรักลั่นทมแล้วก็คิดถึงพี่ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพลงคิดถึงพี่ไหมนี้ศรคีรีศรีประจวบบันทึกเสียงโดยการที่ร้องโดยปิดไฟมืดซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนโดยเพลงคิดถึงพี่ไหมนี้แต่งโดยพยงมุกดาทิวสุโขทัยนั้นเคยร้องไว้เป็นคนแรกแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นและก็เพลงนี้แหละคิดถึงพี่ไหมนั้นเป็นเพลงสุดท้ายที่ศรคีรีศรีประจวบได้บันทึกเสียงเอาไว้เพราะว่าชีวิตตัวเองนั้นได้จบสิ้นโดยที่ไม่ได้บันทึกเสียงอีกต่อไปเลยก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นศรคีรีเปิดการแสดงที่โรงหนังเอกมัยรามา มีคนนำพวงมาลัยดอกไม้สดคาดด้วยผ้าดำแบบที่ทำไว้สำหรับคนตายมามอบให้บนเวทีศรคีรีก็รับไว้ด้วยความเกรงใจเมื่อกลับเข้าหลังเวทีศรคีรีก็สั่งเลิกการแสดงทันทีทั้งที่ร้องเพลงได้แค่ห้าเพลงเท่านั้นและวันที่สามสิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ศรคีรีศรีประจวบก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตโดยวันเสียชีวิตนั้นแสดงที่วัดหน้าพระธาตุอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วกำลังจะกลับเข้ากรุงเทพเพื่อจะไปแสดงที่วัดภาษีเอกมัยในตอนค่ำข่าวเนี่ยเขาเล่าว่าคนขับรถของศรคีรีศรีประจวบเกิดการง่วงนอนจึงจอดรถเข้าข้างทางเพื่อขอพักสักงีบหนึ่งแต่ว่าการจอดนั้นมันจอดข้างทางจริงแต่ข้างหน้าห่างกันนั้นมีสะพานอยู่ปรากฏว่ารถบรรทุกไม้วิ่งมาด้วยความเร็ว เมื่อถึงสะพานข้ามสะพานมาทำให้รถกระโดดเสียหลักไปทับรถของศรคีรีศรีประจวบเรียกกันว่าศรคีรีศรีประจวบนั้นเสียชีวิตคาที่เลยการประสบอุบัติเหตุของศรคีรีศรีประจวบได้มีการเข้าไปตรวจสอบพบใบปลิวการแสดงปลิวออกนอกรถเกลื่อนกราดไปหมดการเสียชีวิตของศรคีรีศรีประจวบ ก็เลยมีข่าวลือกันเรียกกันว่าเป็นการพูดออกหลายแบบบางคนก็บอกว่าเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุบางคนก็บอกว่ามีการจัดฉากมีการสั่งเก็บแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการที่คาดคะเนพูดกันเฉยๆแต่ที่สำคัญก็คือว่าศรคีรีศรีประจวบนั้นได้จบชีวิตลงจากอุบัติเหตุจริงๆจะเกิดขึ้นด้วยการกระทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถือว่าได้เสียนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่มีความสามารถในการร้องเพลงโดยที่ครูไพบูลย์บุตรขันนั้นได้เขียนไว้อะไรการจากไปของศรคีรีศรีประจวบว่าแด่สุดที่รักเธอเกิดมาเพื่อเป็นผู้กล่อมโลกฉันเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์บัดนี้เธอจากไปแล้วเหลือเพียงเสียงของศรคีรีศรีประจวบเท่านั้นฉันเสียดายเสียดายจริงๆเพราะเธอควรจะอยู่กล่อมโลกนี้ให้นานกว่านี้เป็นคำไว้อาลัยของครูไพบูลย์บุตรขันก็ต้องบอกว่าถือว่าศรคีรีศรีประจวบเนี่ยในความคิดของแอดมินเป็นนักร้องที่ร้องดีคนหนึ่งมีเพลงเพราะทุกเพลงทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเรียกกันว่าเสียดายในชีวิตนักร้องเพราะว่าเสียชีวิตแค่วัยสามสิบสองปีเท่านั้นฝากไว้แค่เพียงผลงานต่างๆที่ยังพอฟังกันได้ให้ท่านผู้ชมที่เป็นคอเพลงลูกทุ่งของศรคีรีศรีประจวบยังพอหาฟังกันได้เล่าความตามอดีตก็แค่ย้อนรอยในอดีตที่ผ่านมากับชีวิตของศรคีรีศรีประจวบที่มีหลายคนพูดกันว่าเขาเสียชีวิตเพราะแบบนั้นแบบนี้แต่ที่สุดก็คือเขาก็เสียชีวิตไปจริงๆมีบทเพลงของเขาเท่านั้นที่ยังอยู่ต่อไปตราบที่ยังฟังกันได้ในขณะนี้เป็นตัวแทนของเขานะครับใครมีข้อมูลที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันกับเล่าความตามอดีตสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ